เปิดตำราเทคนิคคำพูด พลิกเกม อี พี ศูนย์ อยากปิดดีลลูกค้าที่ว่ายาก หรืออยากให้ลูกน้องทำงานให้เราแบบเต็มใจสุดๆ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนพูดนิดเดียว คนก็เชื่อทำตาม แต่พอเป็นเราอธิบายยืดยาว ไอเดียก็เลิศแต่สุดท้ายเงียบกริบคำขอกลายเป็นอากาศ หรือแย่กว่านั้น ดันเข้าใจผิดอีกนะคะ ความรู้สึกอึดอัดที่ว่าทำไมสื่อสารแล้วไม่ work สักทีเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราพูดไม่เก่ง หรือไม่มีพรสวรรค์นะคะ บางทีเราแค่ใช้คำยังไม่เป็นเท่านั้นเองค่ะ ซีรีส์คำพลิกเกมนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆ เจาะลึกเคล็ดลับการใช้คำจากหนังสือดัง แค่ใช้คำให้เป็น พูดไม่ต้องเก่ง ก็พลิกสถานการณ์ได้ของซาสกิเคอิจิ ที่จะเปลี่ยนคำพูดธรรมดาธรรมดาของเรา ให้เป็นอาวุธลับ พลิกเกมให้ได้เปรียบ ไม่ต้องพูดเก่ง แค่รู้เทคนิคการเลือกใช้คำ ชีวิตเปลี่ยนจริงค่ะ อยากปิดดีลยากๆ ขออะไรแฟนแล้วสมหวัง แถมรักเพิ่ม หรือให้ทีมงานช่วยแบบเต็มใจ ซีรีส์นี้มีคำตอบให้ทุกสถานการณ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเบื่อกับการพูดแล้วไม่ได้ผล ถูกปฏิเสธจนท้อ หรืออยากอัปเกรดคำพูดให้ทรงพลัง คนรับฟัง คำพลิกเกมคือทางออกค่ะ พร้อมปลดล็อกพลังคำพูดของคุณหรือยังคะ พร้อมเรียนรู้ศาสตร์ลับที่จะทำให้ทุกการสื่อสารของคุณมีแต่คำว่าสำเร็จไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วกดติดตาม The Next Mind Level กับ Mind ในซีรีส์คำพลิกเกมเลยค่ะ อี พี หน้าเรามาเจาะลึกเทคนิคแรกกันค่ะ